สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ก็พามา กินอะไรอร่อยอร่อยกันนะครับ วันนี้จะกินอะไรที่ไหนยังไง ตามมาดูเลยครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัด บ้านร้องยุ้งข้าว ลาดบำรุงนะครับ เอ่ออยู่แถวแถว ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เลยโรงเรียน เอ่อร้องยุ้งข้าวนิดนึงนะครับ ก็จะเจอวัดร้องยุ้งข้าวนะครับแต่คนแถวนี้เรียกว่าวัดร้องยุ้งข้าวครับ ตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ เราจะกินอะไรกันตามมาดูเลยครับ สวัสดีครับ กำลังทอดอยู่เลยครับ นี่ครับตามมาดูเลย ของที่เราจะพามากินนะครับ มีหลากหลายเลยครับ มีทั้งทอด นะครับ มีทั้งปิ้ง นี่ครับสดๆเลยครับทอดร้อนๆเลย อืม อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มสูตรโบราณนะครับแม่ค้าบอก อันนี้ร้านพี่ ชื่ออะไรนะครับพี่
ไพฑูรย์แตงหมี
พี่ไพฑูรย์แตงหมีนะครับ อันนี้อยู่หน้าวัดเลย ที่เราเห็นนี่ด้านหลังนี่ก็เป็นกำแพงวัดนะครับ อยู่หน้าวัดเลยนะครับ ใครจะมากินก็มาได้นะครับ อ่าเปิดทุกวันเว้นวัน
วันอังคารก็วันอาทิตย์
วันอังคารกับวันอาทิตย์นะครับ ใครจะมากินนะครับ อ่ามาได้ทุกวันครับ เว้นวันอังคารกับวันอาทิตย์นะครับ ร้านจะปิดนะครับ จะเปิดขายตั้งแต่ประมาณสิบ บ่ายโมงบ่ายโมงครับ สิบสามนาฬิกาครับ
บ่ายโมง
ครับใครจะกินก็มาช่วงบ่ายโมงนะครับ
ช่วงบ่ายสองก็ได้บ่ายสองนี่ก็ได้กินแล้ว
อ่าครับผม งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันก่อนเลยอ่าวันนี้อยากลองปิ้งบ้างนะครับ อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบบาทอันนี้ห้าบาท
ครับ อันนี้ห้าบาทนี่สิบบาท อ๋อ โอเค แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นขาหมูเต้าหู้ทอด
ขาหมูเต้าหู้ทอด เอาอย่างละชิ้นครับ ขายยังไงครับ
ชิ้นละห้าบาท
ชิ้นห้าบาทเอาอย่างละชิ้นเลย ลองเลยครับ มีมีขาหมูด้วยนะครับ มีเต้าหู้ทอดด้วย
มีลูกชิ้นยำ
ลูกชิ้นยำก็มีนะครับ เผื่อใครอยากลอง ของอร่อยอร่อยนะครับ ทางเข้าก็จะเข้ามาทาง หน้าวัดดอนทอง
หน้าหน้าวัดดอนทอง
ครับผมหน้าวัดดอนทองแล้วขับ มาจากพิโลก เส้นพิโลกอุตรดิตถ์นะครับหน้าวัดดอนทองไปกลับรถที่ตลาดไทยแล้วก็เลี้ยวเข้ามาจะมีซอยเลี้ยวเข้ามาตรงตรงข้ามกับวัดดอนทองนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ทางเข้าจะเขียนว่าวัดหนองกวางลี้นะครับขับมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอ โรงเรียนก่อน โรงเรียน รองยุ้งข้าวนะครับ พอเลยโรงเรียนมานิดนึงประมาณสักร้อยสองร้อยเมตรครับร้านอยู่ซ้ายมือร่มสีแดงๆนะครับ อยู่หน้าวัดเลยถ้าใครมาไม่ถูกนะครับพิกัดก็คือปักหมุดเลยครับที่ หน้าวัดรองยุ้งข้าวอำเภอตำบลดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ ก็จะมาถึงแน่นอนครับโอเค เดี๋ยวคิดตังค์ครับ
สี่สิบบาท
อ่า
ชิมก่อน
เดี๋ยวลองเลย ของอร่อยนะครับ วันนี้พามากินนะครับลูกชิ้นทอด หน้าวัดร้องยุ้งข้าวนะครับโอ้มีผักชีด้วยนะครับผักชีโบราณ อืม น้ำจิ้มสุดยอดเลยครับ นี่เป็นชุบแป้งทอดนะฮะ อืม สุดยอดสุดยอด อืม มันจะติดกันมันเป็นแป้งทอด สุดยอด นี่ครับ อยากลอง ขาหมูกับ เต้าหู้ทอด น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้ม ถั่วมีถั่วป่นด้วยฮะ
ใช่แล้ว อ๋อถั่ว
อื
ถั่วไอ้นี่
ม
ถั่วป่น
จบ
อ่าเดี๋ยวให้ลองอันนี้ด้วย
อืม
อันนี้ไม่ติดตัง
นี่จะเป็นเต้าหู้นะนี่ยังไม่เคยกินเลยลองก่อน อืม อร่อยครับทอดสดๆร้อนๆครับทอดใหม่ๆเลย คราวนี้ครับแม่ค้าใจดีบอกให้ลองชิมดูครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรครับยำยำลูกชิ้นนึ่งนะครับใครชอบ
อันนี้ยำลูกชิ้นหนึ่ง
แบบนึ่งไม่ชอบทอดกลัวอ้วนก็มียำลูกชิ้นนึ่งนะครับโอ้เนื้อน้ำจิ้มนะครับ แซ่บๆเลย นะครับอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ลองเลยลองเลย โอ้ ขอลูกชิ้นดีกว่า ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นปลา นุ่มๆเลย อืม อืม สุดยอดครับ อร่อยมาก ถ้าใครอยากจะลองกินนะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ที่ร้านนะครับ อยู่หน้าวัด ร้องยุ้งข้าว วันนี้ ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ คราวหน้ากินอะไรอร่อยๆจะพาไปกินที่ไหน ตามมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย